เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในส่วนของเงินอุดหนุนนะคะ ซึ่งเป็นเงินทุนให้เปล่า เพื่อส่งเสริมให้สตรีมีการประกอบอาชีพ เพื่อส่งเสริมให้มีอาชีพและรายได้ ตัวอย่างของจังหวัดนครปฐมก็คือกลุ่มทำผ้ามัดย้อมของตำบลพะเนียดอำเภอนครชัยศรีค่ะ
เงินอุดหนุนนะครับในการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยเป็นเงินที่ทางกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยสนับสนุนหรืออุดหนุนให้กับสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประเภทองค์กร เปิดโอกาสให้สมาชิกขอเงินอุดหนุนที่สมาชิกเนี่ยต้องการมาทำโครงการมาพัฒนาศักยภาพ มาอบรมให้ตรงตามความต้องการของพี่น้องสมาชิกให้มากที่สุดครับ ยกตัวอย่างกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของนครชัยศรีดำเนินการมาก็คือเรื่องแรกนะครับก็เป็นการพัฒนาศักยภาพด้านอาชีพการเย็บผ้าไทย นะครับเย็บผ้าไทยเรื่องที่สองเนี่ยเราทำในเรื่องของการส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าซึ่งขณะนี้เนี่ยปัญหาหลักก็คือโควิดแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนให้สมาชิกเนี่ยได้ช่วยกันทำเจลล้างมือเพื่อที่ไปใช้ในการป้องกันแก้ไขปัญหาโควิดนะครับผนวกกับการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้ประชาชนได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการประกอบอาชีพเราก็สนับสนุนให้เข้าใจวิธีการปลูกพืชปลูกผักรวมทั้งให้เมล็ดพันธุ์พืชพันธุ์ผักไปเลยครับถ้าเกิดปัญหาโควิดคนก็จะได้มีอาหารมีผักมีอะไรไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับ อย่างเช่นในวันนี้ตำบลเนี้ยพะเนียดเนี่ยมีแนวทางที่จะทำให้สมาชิกเนี่ยได้มีรายชีพและรายได้อย่างไรจึงเกิด แนวคิดที่จะทำในเรื่องของผ้ามัดย้อมนะครับเพื่อที่จะให้สมาชิกนั้นเนี่ยได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มีการสัมพันธ์กันมีการทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ
เงินอุดหนุนตัวนี้เนี่ยเราได้ฟรีมาทำโครงการฟรีแล้วก็ไม่ต้องเอาไปใช้หนี้ ขั้นตอนเรามีการประชุมคณะกรรมการก่อนแล้วก็ให้คณะกรรมการนำเสนอว่าเราอยากจะทำอะไรกันนะคะเขาก็มีการประชุมกันก็มีการเสนอให้ทำการทำผ้ามัดย้อมตัวนี้นะคะก็ทำโครงการเสนอไปยัง อำเภอ
อำเภอก็ช่วยกันคิดต่อว่าเอ๊ะสิ่งที่ประสานมาเนี่ยจะทำเป็นโครงการนะครับให้การสนับสนุนให้ลงรายละเอียดลึกได้อย่างไรนะครับ สิ่งที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นนะครับทางนครชัยศรีคิดมาโดยตลอดก็คือว่าเงินอุดหนุนเนี่ยครับเราจะพัฒนาศักยภาพในด้านการสร้างงานสร้างอาชีพเนี่ยได้อย่างไร
เราก็ให้สมาชิกเสนอว่าใครอยากจะทำอะไรนะคะ ทางสมาชิกเราก็เสนอว่าถ้าเราจะทำผ้ามัดย้อมได้ไหม เนื่องจากว่าเราเคยทำผ้ามัดย้อมมาแล้ว เราจะได้เอาไปต่อยอดจากตรงนั้นได้ บางคนก็เอาไปทำเล็กๆน้อยๆขายเองได้นะคะ และตอนนี้ก็เลยมาเสนอว่าเออถ้าเราทำบางคนเนี่ยเริ่มทำออกจำหน่ายแล้ว เราก็คิดว่าเอามารวมกลุ่มกันเพื่อ ทำเป็นกลุ่มเพื่อจะได้เอาไปจำหน่าย แล้วที่สำคัญที่สุดเราอยากได้ความสามัคคีปลองดองของกลุ่มสตรี จากคนที่อยู่คนละมุมไม่ค่อยได้เจอกัน เราก็เอาคนแต่ละมุมเนี้ยมารวมกัน นานๆจะได้มารวมกลุ่มกันสักทีหนึ่งก็เป็นการรวมกลุ่มที่ง่ายขึ้น เพราะเราได้รู้เป้าหมายของแต่ละเรื่องไว้อยู่แล้ว
สิ่งสำคัญถ้าหากว่าท่านสมาชิกสามารถพัฒนาตัวเองเนี่ยทำให้เกิดอาชีพรายได้ก็จะเป็นประโยชน์นี่แหละครับคือเป็นการพัฒนาศักยภาพของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นการเชื่อมโยงในภาพรวมทั้งทางด้านของสังคมแล้วก็อาชีพและรายได้ครับอำเภอนครชัยศรีก็จะดำเนินการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในส่วนของเงินอุดหนุนก็จะประมาณนี้ครับ